สวัสดีเพื่อนๆนะนะผู้มีใจรักในการตกปลาทุกท่านครับวันนี้น้าริน มา ที่นครสวรรค์มาตกปลา ตกปลาช่อนด้วยเหยื่อปลอม อันนี้สระของปู่ครับเดี๋ยวลองดูเหยื่อที่ใช้ครับเป็นกบยางแบบประมาณนี้ครับประกบยาง เดี๋ยวตามชมตามลุ้นว่าน้าริน จะมีจะได้ปลาช่อนไหม สรุปผลงาน ตี ปลาช่อนที่สระปู หลานได้สองตัว ส่วนคู่เขยได้ตัวหนึ่งเป็นปลาช่อนป๊อก รวมเป็นสามตัวส่วนนลินแห้วครับ นี่เปลี่ยนแผนใหม่เจอผึ้งเดี๋ยวผึ้งหรือมิ้มแหละเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปตีกันครับนี่ครับ เดี๋ยวจุดแล้วจุดไฟแล้ว ตามไปดูครับ โอ้รังสวยเลยครับ มีรังใหญ่อยู่ นี่คู่เขยกำลังจะขึ้นไปตีแล้ว นลินก็ถ่ายคลิปอย่างเดียว อ๋อรังสวยรังสวยรังสวย ไปแล้วไปแล้ว อ่าโชคดีได้มิ้ม ได้มิ้มหนึ่งรัง เดี๋ยวดูมุมนี้ดิ มองไม่เห็นเลย โอ้ผึ้งแตกรังเอาล่วงเลย แตกรังแล้ว
ลินรับรับมันพึ่งอ่ะ
มิ้ม มันต่อยไหมเนี่ย
จอยเอง
ล่วงมาแล้ว
จับให้ดีนะ
แกไม่เอาถุงมาล่วงแล้ว นี่ครับล่วงมาแล้ว รังล่วงมาแล้ว
เขายาวไป แต่ไม่เลอะดินละ
ได้อยู่ได้อยู่ สวยแล้วได้พึ่งมิ้งหนึ่งหนึ่งรัง
พอแกงเลย ใหญ่
นี่ครับ เดี๋ยวประกบล่างหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย นี่
อ่ะรังสวยเลย พอได้แกง หากินบ้านๆ
โอเค น้ำออกพอแล้ว
สระแรกนารินแห้วนี่มาสระที่สอง สระญาติกันครับเดี๋ยว เอาไอ้เข้ลงไป วาน ควานหาว่าจะเจอปลาช่อนไหม นี่ครับไอ้เข้เข้ของจริง โอเคเดี๋ยวตามดูนะครับว่าจะมีผลงานไหม ตะกี้ คู่เขย บอกว่าได้ปลาช่อนตัวใหญ่นารินมัวแต่ไปเอากล้อง ที่สระนู้นลืมกล้องไว้ เขา คู่เขยสายลุยใช้กระดี่เหล็กตี แต่ผักค่อนข้างเยอะหน่อยนึงผักบุ้ง
งานมันเอา
งานเอาก็โอเคคุ้มอยู่ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวพานารินใช้เข้ตียังแห้วอยู่เลยผมเคยใช้ ผู้เคยสายลุยใช้กระดี่เหล็กตีแต่ต้องเสี่ยงผัก เดี๋ยวไปดูปลาช่อนของ คู่เขยที่ได้ตะกี้เนี่ย ที่เขาบอกได้ตัวใหญ่ นี่ครับอยู่นี่ มอง มองไม่เห็น มองไม่เห็นมองไม่เห็น อยู่ข้างล่างนู่น เดี๋ยวออกออกออกมาดู ครับตัวนี้ ก็ตัวใหญ่อยู่ครับไซส์โลเลย เดี๋ยวนารินจะเปลี่ยนเป็นกระดี่เหล็กนั่นแหละเดี๋ยวลองดูดิว่าจะมีผลงานไหม เดี๋ยวน้าลินเปลี่ยนมาเป็นกระดี่ไก่ชนสีชมพู ลองตีสัก สิบไม้ยี่สิบไม้ ดูได้ว่าจะมีตัวกัดไหม ตามชมตามเชียร์ตามลุ้น เป็นกำลังใจให้กับน้าลินด้วยครับ น้าลินไม่แห้วแล้วครับ เล็กเล็กใหญ่นับหนึ่งครับน้าลินไม่แห้วแล้ว <laughs> เล็กใหญ่นับหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวจะหาดูตัวต่อไปครับ ฝากตรงนี้ก่อน ฝากตรงนี้ก่อน ไว้นี่ก่อน จะไปไหนนะ อยู่นี่ก่อน ใส่ปักเกลือ ตัวที่สองมาแล้วครับ เล็กใหญ่นับหนึ่งครับ <laughs> ใส่ปากเกลือ เดี๋ยวถ้าเกิดเล็กจัดเดี๋ยวจะปล่อยลงสระที่เดิมครับ นาลีไม่แห้วแล้วได้สองตัวแล้ว <laughs> ครูเขยได้ตัวนี้ตัวหนึ่งน่าจะประมาณครึ่งโลครับ สวยงามสวยงาม ของนารินสองตัวนี้เดี๋ยวอาจจะต้องปล่อย สองตัวนี้ สองตัวน้อย สองตัวนี้เล็กเกินครับ เดี๋ยวปล่อยครับนารินปล่อยหมดสองตัวเลย ไว้ให้มันโตก่อนแล้วค่อยเจอกันใหม่นะ <laughs> ไป โตกันแล้วเจอกัน ไปไปนลินสรุปแล้ว เย็นนี้นลินได้สองตัว ปล่อยหมดสองตัวเลย ไซส์เล็กเกิน ไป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  ไปมาแล้ว ปลาช่อนที่ตีเหยื่อปลอมได้ทั้งหมดแปดตัว มีตัวเล็กเล็กอ่ะ หกตัวปล่อยไปหมดแล้ว ปล่อยลงสายหมดแล้ว เหลือเอากลับบ้านสองตัวครับ ครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ